มีคำถามกันบ่อยเครื่องของเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย คุยไปคุยกันไม่ก็จบเป็นเรื่องตลาดเนาะทีนี้รูตรงนี้ที่ เขาบอกมีทำอะไร คือพูดถึงรูรูสองรูนี้นะบางคนว่าร่องเนี้ยร่องนี้มีไว้ทำไม เอาร่องนี้ก่อนร่องนี้ก็ร่องน้ำมันน้ำมันจากฝั่งโน้นจากฝั่งฝาคลัตช์ใช่ไหมครับมันมาเข้ารูนี้ พอเข้ารูนี้เสร็จแล้วมันก็วิ่งปื๊ดเข้าทางนี้ไปไหน ไปหาจุดก้ามปูเกียร์หล่นไปหาเกียร์น้ำมันจะพุ่งใช่ไหมจี้จีบปุ๊บ จีบไปแตะเนี้ยแล้วก็หล่นไปหาเกียร์รอลื่นเกียร์ แต่ตัวนี้ คืออะไร ตัวนี้ไม่ใช่ร่องน้ำมันนะครับ ยังเลยไม่ใช่ร่องน้ำมันไอตัวนี้มีไว้ดัก ไว้ดักกาวเวลาเราตากาวตาปะเก็นอ่ะมันไม่มีปะเก็นง่ายกลางใช่ไหมจะมีกาว ตากาวตาปะเก็นครับตากาวเสร็จแล้วไอ้กาวที่เล็ดลอดเนี้ยเราบีบขันน้ำปุ๊บมันจะลงในร่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ให้กาวเข้าไปอยู่ในท่อน้ำมันถ้าเราตา เยอะ นะครับมันก็อาจจะไปอุดได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ไว้ดักกาวร่องนี้ไว้ดักกาวเพราะฉะนั้นเวลาตากาวนะครับตาแค่ขอบนอกอย่างนี้นะครับนะไม่ต้องตาตรงนี้เลยอย่าตานะครับตาตาตรงเนี้ยก็เท่ากับตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลยตาปุ๊บเวลาเราขันปุ๊บกาวจะไปอุดในรู มันก็ไม่เลี้ยงเพราะฉะนั้นคนที่ยกเครื่องแล้วเกียร์พัง ไปดูนี้นะ ไปดูนี้ครับเพราะฉะนั้นร่องตัวนี้ไว้ดักกาวไม่ให้ไปอุดรูน้ำมัน ตากาวแค่ตรงนี้พอครับจบนะ